ครับสวัสดีครับ รู้คนอื่นนั้นฉลาด รู้ตนเองนั้นอัจฉริยะ ชนะผู้อื่นคือผู้เข้มแข็ง ชนะตนเองคือผู้ยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้สวัสดีครับชาวที่เครือกาฬสินธุ์ทุกท่านครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการทำงานของเรานะครับ ในเรื่องของการแบ่งเวลา แบ่งเวลาเนี่ยคือ มื้อหนึ่งเนี่ยมี24ชั่วโมงเนาะมี24ชั่วโมง24ชั่วโมงนี้ใครจะสร้างคุณค่าให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่เวลามันก็มีคุณค่ากับสำหรับทุกคน24 ชั่วโมงนี้นะครับผมจะแนะนำให้กับทุกท่านนะครับ บางท่านอาจจะ ยังไม่นึกคิดพวกนี้ขึ้นมา 8 ชั่วโมงแรกเนี่ยครับท่านนอนพักผ่อนให้เต็มที่ในช่วงกลางคืน 8 ชั่วโมงที่ 2 ท่านทำงานประจำหรือทำงาน ข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ท่านทำงานให้เต็มที่กับ 2 เวลานี้ แล้วก็เหลืออีก 8 ชั่วโมงที่ 3 ท่านแบ่งเวลา 8 ชั่วโมงที่3เนี่ยก็คืออีก 4 ชั่วโมง ท่านอยู่กับครอบครัวกับลูก กับครอบครัวทำกับข้าวทำอาหาร ดูแลการบ้านลูก ลูกๆนะครับเหลืออีก 4 ชั่วโมง ท่านพบปะเพื่อนๆไลน์หาเพื่อนคุยกับเพื่อนแชทคุยกับเพื่อน หรือพบปะกับเพื่อนทั่วๆไป เหลือเวลาอีก 2 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ท่านวางแผนตรงนี้ให้ดี นัดลูกค้าไว้ก่อนล่วงหน้า แล้วไปพบเขาด้วยแผนงานที่เราเตรียมไว้ นี่คือ 24 ชั่วโมงที่ทรงคุณค่า ถ้าเรารู้จักแบ่งเวลาและทำงานกำหนดตามวันเวลาที่เรากำหนดนี้ เราจะไม่พลาดการขายนะครับ ถึงแค่วันละ1คน เราก็ไม่พลาดนะครับ ก็ขอให้เราจัดสรรเวลาของเรา ตัวเรารู้ตัวเราดีนะครับ แต่ส่วนมากคนเฮาเนี่ย บ่คิดจังซั่นนะครับ คืองานบ้าน ต้องให้เนียบ เสื้อผ้าต้องให้เนียบ ครัวทุกอย่างมันเวลามันอยู่กับบ้านเยอะเกินไปนะครับ เราทำบ้านเนี่ยเราจัดวันหนึ่งเราจัดให้เป็นระเบียบ แล้ววันต่อมาเราก็ ทำตามนิดหน่อย แล้วก็ อาทิตย์หนึ่งเราหยุดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาทำสักหนึ่งครั้งที่ให้มันเนียบไปหมดทุกอย่างครับ ขอแค่เวลาแค่เราแบ่งเวลาให้ได้ แค่นั้นเอง ลูกค้าจะขายใครนั่นก็คือสิ่งสำคัญ อย่างเช่นพ่อผมเนาะยกตัวอย่างทุกคนพ่อหรือแม่ของเรา ญาติของพ่อเรามีกี่คน อย่างเช่นพี่ชายพ่อน้องชายพ่อมาพี่สาวพ่อมีกี่คนเราคัดออกมาไว้ ฝ่ายแม่แม่มีกี่คนคัดมาไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลุงของเราเนี่ยมีลูกกี่คนสมมติว่าลุงของเรามีลูก4คน แล้วคนต่อมาก็คือเป็นใครที่เป็นพี่ของพ่อเราคัดออกมาอย่างน้อยมันก็มี8คนแล้วนะในครอบครัวนั้น8 9 10 คนแล้วนะครับนี่เห็นไหมลูกค้าถ้าเรามองตีบทให้มันแตก เนี่ยครับเราจะมองถึงลูกค้าออกได้ แล้วเขาไปทำงานที่ไหนเขาประกอบอาชีพอะไร เราก็หาข้อมูลเขา แล้วเพื่อนเราล่ะที่เรียนด้วยกันตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 นะครับป.1 ถึงป.6 ระยะเวลา6 ปีเนี่ยเพื่อนสนิทกับเราของเราเนี่ยเขาทำงานอะไร มีอาชีพอะไร เราก็ไปหาคนที่มีกลุ่มที่มีอาชีพก่อน นะครับหาคนกลุ่มนี้ก่อน เสร็จแล้วมาเพื่อนบ้านเรานับจากบ้านเราเนี่ยไปนะกี่หลังที่เรายังไม่ได้เข้าพบเขา เตรียมแผนพวกนี้ไว้ แล้วคนที่เราเคารพนับถือและศรัทธาล่ะอย่างเช่น พวกนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับหรือจะเป็นครูบาอาจารย์ของเราที่เราเคารพนับถือ หรือในสายงานผู้บังคับบัญชาเราอย่างนี้ก็ได้ครับคัดรายชื่อพวกนี้ที่มีคุณภาพ ถ้าเราคัดแล้วเราไปตาม คัดรายชื่อโทรคุยนัดหมาย ถ้ามันไม่คือมันไม่เหมือนไงว่ายังไงเนาะ เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสละไว้นะครับละไว้ก่อนแล้วก็ไปหาคัดรายชื่อไปหาคนใหม่นัดคนใหม่ไป เราจะพลาดเป้าในการขายน้อยลง ขอให้ทุกท่านโชคดีจัดสรรเวลา 24 ชั่วโมงให้ทรงคุณค่าครับ สวัสดีครับเครือกาฬสินธุ์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ